กินเที่ยวเลี้ยวเลาะครับพี่น้องครับพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เสนอเมนูต้มไก่สมุนไพรแซ่บๆสูตรกินเที่ยวเลี้ยวเลาะเด้อพี่น้องเด้ออีพ่อใหญ่เพิ่นว่าโอ้ยเฮ็ดอัน แนวกินให้พ่อใหญ่เบิ่งแซ่บๆแหน่ซ้ายเอาแบบว่าซดน้ำโกบๆนั่นแหมว่าซั่นว่าต้มไก่นั่นแหมซ้ายว่าซั่นว่าเนื้อเปื่อยๆเด้อซ้ายว่าซั่นบ่มีปัญหาเด้อใหญ่เด้อเดี๋ยวจัดให้ครับ มาเริ่มกันเลยพี่น้องว่าเฮาสิไปเริ่มเฮ็ดจังใดแน่ไปจังใดมาจังใดเอาไปตามขั้นตอนเลยอีแม่ใหญ่เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเอาที่เฮาเตรียมไว้วังหันเนาะพี่น้องเนาะผักมี4ใบเฮาครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อบักขามเปียกบักเขือเทศนี่ยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะจากนั้นพี่น้องต้มน้ำให้มันเดือดๆเด้อพี่น้องเอ้ยต้มน้ำเดือดๆเลยพี่น้องเอาเกลือลงไปเด้อสูตรกินเที่ยวเลี้ยวเลาะบ่ต้องห่วงครับขาดเกลือบ่ได้นี่ล่ะความนัวความแซ่บมันอยู่หม่องนี้พี่น้อง หลังจากนั้นครับพี่น้องครับอย่ารอช้าครับผักมีซีใบเครื่องเทศเครื่องหยังนะครับสมุนไพรที่เฮาเตรียมไว้นั่นก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเฮาสิเอาไปต้มก่อนเด้อพี่น้องข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่สิเอาไปตุ๋นใส่เนื้อไก่เด้อพี่น้องอย่างอื่นเฮาอย่าเพิ่งเอาลงไปนี่นะครับเป็นสูตรเนาะมันสิเพิ่มความหอมไปในโตนั่นก็คือเนื้อไก่มันสิเปื่อยแล้วก็เครื่องเทศพวกนี้มันสิเข้าไปกับเนื้อไก่พี่น้องเฮาปิดฝาไว้ให้เดือดๆเลยพี่น้องโดนๆเลยเด้อต้มไว้จนว่ามันเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อหลังจากนั้นครับพี่น้องเปิดฝาขึ้นน้ำเดือดบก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  <laughs> คือเก่าพี่น้องเฮาสิเอาหยังลงไปแน่พี่น้องเครื่องเทศที่เฮาเตรียมไว้บักขามเปียกครับพี่น้องเฮาใส่บักขามเปียกเนาะสมุนไพรอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องบักขามเปียกต่อจากหันครับพริกที่เฮาเตรียมไว้เด้อใส่พริกแดงพี่น้องมันจังมีสีสันเฮ็ดให้น่ากินน่ารับประทานพุ่นเด้เพิ่นเว้าไทย <laughs> ใจแม่นเว้าม่วนหัวม่วนเนาะอีแม่ว่าเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้ออีแม่เด้อเอาบักพริกลงไปเด้อแม่เด้อเพิ่น อ่อนๆนะจักหน่อยเนาะเอาละครับจากนั้นครับผมเอาหอมแดงบ่ที่เฮาอันเตรียมไว้เนาะที่เฮาปอกไว้นั่นล่ะพี่น้องเอาเป็นหัวลงไปเลยเด้อพี่น้องมันจังได้ยำกรอบกรอบโลดพ่อใหญ่ว่าหวานย้วยพุ่นเด้ซ้ายเด้อนี่เอ้ยก็แม่นความพ่อใหญ่นั่นแหละเนาะครับผมหลังจากนั้นเฮ็ดจังใดล่ะซ้าย มีหยังแน่ที่เฮาสิลงไปต้มยำนี่ขาดบ่ได้คือมะเขือเทศเด้อมะเขือพระมะเขือเน้นเนาะพี่น้องเนาะมะเขือพระเขือเน้นตัวก็สิมีแต่พระกับเน้นตัวเทศเปลี่ยน <laughs> แม่นว่าพี่น้องเอาเว้าม่วนหัวม่วนนะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นพี่น้องเฮาปิดฝาไว้ให้เดือดเลยเด้อพี่น้องเด้อตุ๋นไก่ไว้ให้แซ่บๆโอ้ตุ๋นไก่ไว้ให้มันเปื่อยๆเด้อพี่น้องหอมๆควนกลุ่มควนกลุ่มได้เวลาแล้วพี่น้องตุ๋นไก่ไว้จนเดือดจนหยังแล้วพี่น้องเบิ่งสีสันเนี่ยเป็นตะกินคือหยังนี่โอ้ยจะแม่นเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นเฮาปรุงเครื่องพี่น้องน้ำปูน้ำปลาเฮาเอาลงไปเด้อมักเค็มมักหยังพี่น้องเอาตามสูตรพี่น้องเด้ออันนี้สูตรของกินเที่ยวเลี้ยวเลาะนี่เฮ็ดเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับไปพร้อมๆกันว่าสูตรนี้ล่ะแซ่บแท้ผงหนอกผงนัวเด้อพี่น้องอีสานบ้านเฮาใส่ลงไปโลดครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าละอีแมว <laughs> เอาครับหลังจากนั้นครับรสดอกรสดีครับเด้อมีหยังเฮาเติมลงไปเนาะพี่น้องเนาะเอาง่ายๆเด้ออีสานบ้านเฮาอย่าสไปอีหยังมากมายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะซ้ำนี่มันก็แซ่บแล้วล่ะบ่แซ่บจังใดล่ะเฮ็ดเอาเองว่าซั่นว่า พ่อใหญ่ว่าบ่แซ่บไปหาหมอว่าซั่น <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อใหญ่เด้อครับผมนี่ล่ะพี่น้องเฮาสิเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องต่อจากนี้เฮาสิไปกินข้าวแซ่บๆไปพร้อมๆกันร่วมวงอาหารตั้งโต๊ะนำกันกินข้าวไปพร้อมๆกันพี่น้องหลังจากนั้นเฮาเอาฝาปิดไว้ให้มันเดือดๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายว่าเฮ็ดหยังแน่เนาะพี่น้อง
เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยเด้พี่น้องบัดที่นี่น้ำเดือดๆต้มไก่ไปเดินโดนเปื่อยๆเนาะพี่น้องเปิดฝาขึ้นเดือดบุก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 แบบนี้พี่น้อง นี่แหละครับ สูตรของกินเที่ยวเลี้ยวเลาะเฮาสิซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง สูตรต้มยำไก่พี่น้องครับบ่ต้องห่วงเลย <coughs> ของแท้ แบบนี้ของแท้ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องมื้อนี้สิต้มไก่นี่ใส่ใบกะเพราเนาะพี่น้องเนาะมันจังสิ แซ่บๆตัดข้าวตัดหยังไปน้ำพี่น้องนี่นะครับ สุดท้ายคือใส่ใบกะเพราลงไปเด้อพี่น้องเด้อ พอประมาณพี่น้องเฮา ใบกะเพราพอประมาณโอเคครับเอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะหำ แล้วแซ่บบ่นี่ นี่คือแล้วเหรอเด้อพี่น้องนี่ต้มไก่สู้อีแม่กินแซ่บๆมื้อนี้เนาะอีแม่ใส่ใบกะเพราเอ้าเฮาสิยกไปกินโลดแล้วเหรอใส่ขวมถังเลยใส่เฮามื้อนี้ บ่ต้องไปรอซ่า เด้อพี่น้องกูนะ โอ้ยเนาะ โอ้โหเครื่องเทศไหมต้มไก่สมุนไพรพี่น้องต้มไก่สมุนไพรเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไปเอาออกไปเลยพี่น้องอย่ารอซ่ามามามาพาพี่น้องกินข้าวไปพร้อมๆกันเด้อครับมื้อนี้เด้อ ต้มไก่แซ่บๆเด้อมื้อนี้เด้อสดน้ำเมืองก่อนเนาะน้ำมันร้อนเหมือนกันนะ อือหือ ป๊าดตัว สุดยอดสุดยอด โอ้ไก่กับเปื่อยดีครับพี่น้องเบิ่งพูดนะไก่เปื่อยดีครับพี่น้อง ต้มใบโดนเด้ ซ้ำไก่ตุ๋นเนาะพี่น้องเอากินข้าวไปพร้อมๆกันเนาะ อือหือ อร่อยมาก แซ่บอีหลี แซ่บคักแซ่บแน่ โอเคครับพี่น้องครับ กินเที่ยวเลี้ยวเลาะเฮามื้อนี้ครับ ขอเสนอเมนูต้มยำไก่เด้อพี่น้องเด้อ ต้มยำไก่สมุนไพร สูตรของกินเที่ยวเลี้ยวเลาะครับพี่น้อง เอาไปลองเฮ็ดกินเบิ่ง รับรองว่าเด็ดแน่นอน แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลย ถืกกลิ่นตั้งแต่สมุนไพรเลย ทุกอย่างนะครับ มีประโยชน์เบิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้สำหรับกินเที่ยวเลี้ยวเลาะคือต้มไก่ แล้วก็เมนูต่อไป หรือว่าข้าน้อยสิพาพี่น้องไปกินไปเที่ยวไปเลี้ยวไปเลาะไส ฝากติดตามเด้อครับพี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่ก็ได้ ขอบคุณเด้อสำหรับการติดตามมาโดยตลอดเลยเนาะ อีพ่ออีแม่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เฮาบ่เป็นการเสียเวลา มากินข้าวไปพร้อมกันในช่วงนี้พี่น้องมา เซิญแซ่บพี่น้องมา เซิญแซ่บครับ เซิญแซ่บไปพร้อมกันครับ ต้มไก่แซ่บๆเลย ต้มไก่สมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เยี่ยม